เขาเป็นอดีตสสเขตบางนาและเขตพระโขนงในนามก้าวไกลคือก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นนะถ้าจำกันได้ใครที่ติดตามการเมืองก็จะเห็นเรื่องนี้เกิดขึ้นมีประเด็นว่าก้าวไกลไม่ส่งเขาลงสมัครนะจากกรณีที่อาจจะสงสัยว่ามีเข้าข่ายงูเห่าหรือเปล่านี่เป็นข้อสังเกตนะฮะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเขามาคุยกันแต่มีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นแต่ปัจจุบันเขาเป็นผู้สมัครนะครับในเขตเดิมนี่นะฮะบางนาแล้วก็พระโขนงในนามของชาติไทยพัฒนา เดี๋ยววันนี้มาคุยกันหน่อยที่มาที่ไปแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอีกมุมหนึ่งมันคืออะไรนะครับมาคุยกับเขากันกับคุณสมเกียรติ ถนอมสินธุ์หรือคุณเป้นะครับถ้าพร้อมแล้วมาคุยกันสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเป้เป็นยังไงตอนนี้ เรียกว่า 100% แล้วนะในพื้นที่พร้อมลุยเต็มที่
ก็ลุยมาต่อเนื่องครับ เมื่อกี้ตอนเข้าสายก็คือ
อ่า
ยังเป็นประเด็นอยู่ครับ เรื่องงูเห่าเนี่ยคือยังมีคน
อ่า
เข้าใจอย่างนี้อยู่ตอนลงพื้นที่ก็ยังมีคนสอบถาม เอ๊ะ จริงไหม หรือบางคนเชื่อไปอย่างนั้นด้วยซ้ำ ทั้งที่
อ๋อ
ทั้งที่ มันก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าผมก็ยังอยู่กับพรรค จนปิดสมัยประชุม
อ่า ครับ
จนพรรคเลือกที่จะส่ง ผู้สมัครท่านอื่นลงแทนผมแล้ว
อืม
นะครับผมยังอยู่จนถึงขนาดนั้นแล้ว ก็อยากถามว่าอย่างนี้เนี่ยสังคมจะตรีหน้าผมเป็นงูเห่าหรือเปล่า
โอเคให้คุณเป้เล่าเลยว่าไอ้กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยที่คุณเป้โดนตั้งข้อสังเกตทั้งจากฝั่งพรรคและมีคนมาถามเยอะเนี่ยสรุปจริงๆมันเป็นยังไงอ่ะเล่าเรื่องราวในมุมคุณเป้ให้ฟังหน่อย
ครับ ครับ ก็ มันน่าจะ ที่มีคนสงสัยและตอนนี้ยังมาถามอยู่นะครับน่าจะเล่าแค่ตรงนี้ว่ามีการพูดคุยกับคุณธนาธรหลายครั้งหรือไม่จากที่คุณธนาธรเคยโพสต์นะครับซึ่งผมก็ได้โพสต์ชี้แจงไปแล้วเนี่ยคุณธนาธรเนี่ยเคยโทรมาสอบถามแค่ครั้งเดียวโทรมานะครับว่า
อืม
พรรคจะถูกยุบเนี่ยคุณจะไปกับเรา คุณจะไปต่อในกับเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับคือตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าใครที่ไปต่อเนี่ยพรรคต่อเนี่ยใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรคใครจะเป็นเลขาธิการพรรค ส่วนอุดมการณ์หรืออะไรเนี่ยผมไม่ค่อยที่จะ กังวลเท่าไหร่มันคงคล้ายๆเดิมแหละครับมันคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเดิมแต่ผมในฐานะที่ก็คนทำงานผมก็อยากรู้ว่าใครจะเป็น ผู้นำพรรคหรือผู้นำองค์กรเราเนี่ยครับมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ผิดปกติตรงไหน
อืม
คือผมทำงานภาคเอกชนหรือทำงานที่อื่นเนี่ย ผู้นำองค์กรก็เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจเลือกแล้วมันก็มีเวลาครับมันยังไม่ได้ยุบพรรคจริงๆเลยตอนนั้นว่าผม
อืม
ที่ผมบอกไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันยุบพรรคหรือยัง ตอนช่วงเวลานั้นครับแต่ผมกลับมาทบทวนอ่ะอ๋อตอนนั้นมันยังไม่ได้ยุบเลยเขาก็โทรมาสอบถามมาเช็คยอดมาเช็คว่าสสแต่ละคน
อืม
ใครเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับ ผมก็ยังยืนยันและผมก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเอง ผิดพลาดหรือไม่รู้สึกว่าตัวเอง ถ้าย้อนกลับไปได้ผมก็ต้องถามครับว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรค มันเป็นสิทธิ์ที่ผมควรรู้ว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งมันก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่า
อืม
ผมก็ไปอยู่กับพรรคก้าวไกลแล้วก็ทำทุกอย่างเป็นปกติไม่เคยบวชสวนไม่เคยรับเงินทั้งที่มีข้อเสนอถึง8หลักมาด้วยซ้ำครับผมว่าอันนี้ต่างหากเป็นข้อพิสูจน์ครับส่วนเขาจะเอามาประเด็นนั้นมาเป็นจุดที่ สร้างความชอบธรรมในการเขี่ยผมทิ้งอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาแต่ประชาชนก็ใช้วิจารณญาณนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยบทพิสูจน์คือผมไม่รับเงินไม่เคยบวชสวนให้ความร่วมมือกับพรรคตลอดไปช่วยเลือกตั้งซ่อมทั้งสมุทรปราการกรุงเทพจตุจักรหลักสี่หรือแม้กระทั่งสงขลา
อืม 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 อืม
ก็เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์แล้วครับ
ผมขยายความนิดแสดงว่าช่วงจังหวะรอยต่อจากอนาคตใหม่มาสู่ก้าวไกลเนี่ยที่ถ้ายึดตามที่ข่าวออกมาคือที่คุณธนาธรบอกว่าคุณเป้อาจจะลังเลหรือว่าตัดสินใจช้าเนี่ยคือเราไม่ได้ว่าเราไปเจรจากับพรรคอื่นคือที่ช้าเนี่ยเพื่อรอดูความชัดเจนของพรรคณเวลานั้นถูกไหม
ครับ คือวันนั้นที่โทรมาเนี่ยมีเรื่องเดียวเลยว่าเราอยากรู้ว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรคเพราะว่า
อา
บางข่าวก็มีว่าชื่อนู้นชื่อนี้ชื่อนู้นชื่อนี้ซึ่ง
อืม
มันก็เป็นข่าวลือนะผมไม่อยากพูดว่าเอ่ยชื่อใครแต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยมันก็คือขัดกับ
อืม
พรรคบอกว่าจะทำการเมืองใหม่ พรรคบอกว่าจะไม่เอาแบบ
อืม
ญาติพี่น้องมาทำซึ่ง ก็แค่อยากรู้ว่าใครเป็นหัวหน้าพรรคครับมันผิดตรงไหนมันแล้วมันยังมีเวลาครับซึ่ง
อืม
ถ้าผมรู้แล้วมันไม่ใช่แล้วอิดออดก็ว่าไปอย่างคือตอนนั้น หรือบอกผมมาในช่วงนั้นก็ได้ถ้าคนนี้เป็นหัวหน้าพรรคคุณโอเคไหมนี่ไม่ได้คำตอบอะไรเลย
อืม
แล้วก็จะมาคาดคั้นภายในตอนนั้น
อืม
ก็ผมก็ยังยืนยันว่าผมมีสิทธิ์ควรที่จะรู้ในฐานะที่ พรรคบอกว่าเป็นพรรค
อืม
ประชาธิปไตย ครับ
ครับโอเคผมถามเพิ่มในอีกมุมหนึ่งในมุมของคุณเป้นะคุณเป้ถ้ามองไปอย่างก้าวไกลกับที่เราเคยทำงานด้วยกันมาเนี่ย
ครับ ครับ
นอกเหนือจากประเด็นตรงนี้มันมีอะไรไหมที่คุณเป้รู้สึกว่าเราไม่เห็นด้วยกับพรรคหรืออะไรหรือว่ามันแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวจริงๆว่าแค่อยากรู้ว่าใครเป็นหัวหน้าพรรคแค่นั้น
คือ ประเด็นนั้น
อา
เป็นสิ่งที่เขาหยิบมาใช้เพื่อที่จะ อาจจะมีความชอบธรรมในการเอาผมออกแล้วเอาอีกคนเข้ามาแต่การทำงานถ้าคนติดตามก็ทราบว่าผมก็ทำงานกับพรรคไม่เคยบวชสวนเลยให้ความร่วมมือพรรคตลอดแล้วมันจะมีประเด็นไหนที่เขาจะเอามา
อืม อืม อืม
อ้างได้เขาเอาเรื่องที่ย้อนหลังไป 2-3 ปีมาอ้าง
อืม
คือถ้ามันมีเหตุผลที่มีน้ำหนักหน่อยมันคงไม่ดราม่าคนในพื้นที่คงไม่ได้แบบเห็นอกเห็นใจผมขนาดนี้
อืม
ครับ
อ๋อนี่คือแสดงว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็เข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้น
ส่วนใหญ่ ยิ่งคนที่ติดตามการทำงานผมเข้าใจ บางคนไม่ได้ติดตามการเมืองก็ไม่ได้เข้าใจแต่ได้เข้าไปอธิบายได้
อา
ก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจและอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ครับ
คนที่พรรคส่งมาเนี่ยไม่ค่อยมีความยึดโยงกับพื้นที่เท่าไหร่ก็
โอเค
ครับ
ครับเดี๋ยวผม
ก็เขาก็สร้างสตอรี่ให้มันยึดโยงครับจริงๆแล้วเนี่ยเขา
อา
จริงๆแล้วเขาเคยโพสต์ด้วยซ้ำเขาเคยแชร์ด้วยซ้ำที่ ว่าสสอนาคตใหม่เขตข้างๆครับสวนหลวงประเวศที่ย้ายไปตอนนั้นน่ะที่มีข่าวจริงว่าเขาเสียดายว่าเขาน่าจะเลือกลงเขตนั้นแทนที่จะไปเลือกลงจังหวัดกาฬสินธุ์รอบที่แล้ว
ครับ
เขาเป็นคนแชร์เองแต่สุดท้ายเขาก็
อา
ไม่ได้ไปลงเขตนั้นมากลับมาลงเขตนี้เขตที่ ผมเนี่ยผลักดันให้ผู้ช่วยสสผมเนี่ยชนะเลือกตั้งสกทั้งเขตบางนาและเขตพระโขนง ผู้ช่วยสกปัจจุบันเนี่ยไม่เคยทำการเมืองคือมาเริ่มทำงานพร้อมๆกับที่ผมเป็นสส
อา
ก็
อืม
ชาวบ้านเขาก็เห็นว่ากลุ่มนี้มันเป็นคนรุ่นใหม่ที่ทำงานมาใหม่อ่ะมันก็คง อยากสนับสนุน เหมือนเดิมคือ
อืม
ก็ชนะอดีตสกชนะ นักการเมือง ที่เคยมีชื่อเสียงก่อนครับก็อันนี้ผมก็ถือว่าเป็นความภูมิใจที่ได้สร้างนักการเมืองหน้าใหม่เข้ามาเสริม
อืม ครับ
ให้วงการ
ผมขยายความอีกนิดหนึ่งคุณเป้คือไอ้ที่คุณเป้บอกว่าที่ผมถามไปว่าคือประเด็นอื่นนอกเหนือจากเรื่องที่คุณธนาธรกล่าวมาเนี่ยคือแสดงว่านโยบายอื่นๆหรือว่าอะไรอื่นที่เกี่ยวกับก้าวไกลคุณเป้ไม่ได้มีอะไรที่ขัดกับพรรคเลยคือเราตามพรรคหมดไม่ได้มีอะไรรู้สึกเฮ้ยประเด็นนี้มันอาจจะเป็นการที่ทำให้เราทำงานในพื้นที่หรือทำงานกับชาวบ้านยากไม่มีอะไรเหล่านี้เลยคือแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวจริง
ในช่วงขณะนั้นผมก็ยึดถือตามมติพรรคครับ
ๆพรรคโอเค
ก็ไม่ติดอะไรไม่เคยโหวตสวนครับคือถ้าผมเนี่ย
โอเค
มีเรื่องทำผิดขึ้นมาเนี่ยผมว่าเขาเอาประเด็นหลังเหล่านั้นน่ะเอามาสร้างความชอบธรรมได้แต่ว่ามันไม่มีครับเขาก็เลยเอาเรื่อง3
อืม อืม
ปีที่แล้วมาอ้าง
อืม
ที่จะ
อืม
ครับ
ครับครับโอเคเอาล่ะวันนี้เรามาบ้านหลังใหม่แล้ว มันมีคนสนใจอยู่เหมือนกันว่าแล้วสิ่งที่ปรากฏมาว่าการที่คุณเป้ได้รับเลือกเป็นสส จากสมัยที่แล้วมาจนถึงตอนนี้เนี่ยมันเป็นคะแนนของพรรคหรือมันเป็นคะแนนของตัวคุณเป้เองที่ทำพื้นที่คลี่ประเด็นตรงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมในมุมที่คุณเป้เป็นคนในพื้นที่อะ
ก็ ตอนเป็นอนาคตใหม่เนี่ยแน่นอนมันไม่ใช่คะแนนผมเลย ในฐานนะครับแต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อาสาในฐานะที่พรรคบอกว่าพรรคจะทำการเมืองใหม่แล้วมันก็ซื้อ
อืม
ใจผมจากที่ไม่เคย มองการเมืองว่าเราจะเข้าไปแตะการเมืองด้วยเหรอเพราะมันอยู่เป็นเรื่องไกลตัว แต่ก็บอกว่าพรรคจะทำการเมืองใหม่แล้วเราก็ คิดว่าเราก็มีศักยภาพในฐานะที่เราเป็นคนพื้นที่ครับคือผมเรียนประถมก็เรียนเขตบางนาเรียนมัธยมก็เรียนเขตพระโขนงแล้วมันก็มีสสเขตบางนาพระโขนงพอดีฉะนั้นเนี่ยโปรไฟล์ผมมันแมทช์
อืม อืม
กับพื้นที่นะก็เลยส่งใบสมัครทางอีเมลไปว่าเราทำงานอะไรเราเป็นยังไงแหละเขาก็คัดเลือกผ่านเข้ามาทางระบบ
อืม
แต่ว่าการคราวที่แล้วเนี่ยมันบัตร1ใบใช่ไหมครับ
อืม อืม
นอกจากพรรคแล้วมันก็ต้องมีผู้สมัครหรือคนเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกัน มันแยกไม่ออกคือถ้าบอกว่าเป็นพรรคล้วนๆเนี่ย ทำไมสสมันจึงมีแค่ได้บางคนล่ะครับแต่กทมคราวที่แล้วก็มี9คนทั่วประเทศสสเขตมี30คน
อืม
ผมว่า
อืม
พรรคก็เป็นส่วนหลักแต่ผม ก็ หาเสียงทุ่มเทเต็มที่
อืม
มันก็เลยได้เข้ามาครับ ก็จะตอบคำถามว่าคนจะเอาว่าเอ้ยเดี๋ยวจะอ้างว่าเป็นคะแนนของผมไม่ครับผมไม่เคยทำการเมืองแต่ผมก็มีเพื่อนแล้วก็อยากให้การเมืองเป็นการเมืองที่
อืม
เป็นการเมืองรูปแบบใหม่อย่างที่ผมทำมาตลอด ครับ
อืม ครับแล้ววันเนี้ยพอมาอยู่อีกพรรคหนึ่งแล้วเราไม่ได้อยู่ก้าวไกลเหมือนเดิมมาอยู่พรรคใหม่กับพื้นที่เดิมที่เราทำแล้วเราต้องสู้กับพรรคเดิมด้วยเนี่ย เท่าที่ลงพื้นที่มาเป็นยังไงกระแสตอบรับของพี่น้องประชาชนหรือประเมินคู่แข่งประเมินตัวเรายังไงบ้างโอกาส
ก็ได้รับความเห็นใจครับแล้วก็กำลังใจ คนที่ติดตามเนี่ยแน่นอนเขาก็ชมเชยก็บอกว่า
อืม
อันนี้อาจจะ <laughs> เขาก็บอกว่าตั้งแต่อยู่บางนาพระโขนงมาเนี่ยก็เห็นเราเป็นสส คนหนึ่งที่
อืม
ทำงานดีลงพื้นที่มากสุดแล้วแล้วก็
อืม
เห็นงานเป็นชิ้นเป็นอันมากสุดอันนี้อาจจะเหมือนอวยแต่ว่าผมเก็บ feedback มาจาก ในที่เขาแจ้งให้ทราบในเพจนะครับที่ว่าทำงานก็ ผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นอย่างนั้น เกิน 90% นะครับเพราะว่าผมตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นและผมเนี่ยเป็นสสผมก็ไม่ทำอาชีพอื่นเลย ผมก็เป็นสสอย่างเดียวแล้วก็มีบอกกับทุกๆคนตั้งแต่เป็นสสแรกๆแล้วว่าผมตั้งใจให้เป็นสสโดยที่
อืม
ไม่ได้ทำธุรกิจอื่นคือมีรายได้แค่เงินเดือนกับเบี้ยประชุมของสสมันก็ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวพ่อแม่ได้ ครับก็ผมก็ทำอย่างนี้มาตลอดแล้วเป็นสสผมก็ตั้งใจจะทำอย่างนี้แล้วในป้ายหาเสียงผมก็ใช้ประโยคนี้ในการหาเสียงด้วย
อืม อืมครับโอเคจุดที่คุณเป้พูดมามันเหมาะกับพี่กับก็มีความเห็นผู้ชมก็บอกเหมือนกันว่าคุณเป้เป็นคนที่ทำพื้นที่และอยู่ติดพื้นที่มากขยายความตรงนี้ให้ฟังหน่อยกับประเด็นตรงนี้มันกลายเป็นว่าอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะคุณเป้อาจจะชี้แจงตรงนี้ก็ได้ว่ามันกลายเป็นว่าไอ้สไตล์แบบเราเนี่ยมันไม่ใช่สไตล์สสเขตแบบก้าวไกลหรือเปล่า
ครับ
เลยทำให้พรรคอาจจะมองว่าเราไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นเพราะว่าสไตล์ของสสเขตก้าวไกลคืองานในสภาต้องได้ด้วย แต่ว่าคุณ
ครับ
ในมุมหนึ่งคนอาจจะเห็นคุณเป้ไม่ค่อยมีบทบาทในสภาเท่าไหร่
ผมว่า
เกี่ยว เออ
กลับกันเลยด้วยซ้ำคือถ้าก้าวไกลสสก้าวไกลเนี่ย
อืม
ทำงานแบบผมเนี่ยสสก้าวไกลจะดังทั่วประเทศเลยสสเขตนะครับเพราะว่าผมเนี่ย ทำงานรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ติดต่อประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหาและสรุปงานทุกๆเดือนแล้วก็สรุปงานรายย่อยทุกๆสัปดาห์ด้วยซ้ำตั้งแต่เป็นสสเนี่ยมันเป็นสิ่งที่
อืม
ทำแล้วคนในพื้นที่เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความตั้งใจ
อืม
แต่พรรคไม่เลือกที่จะใช้โมเดลนี้เป็นแต่พรรคต้องการบอกว่าสสเขตแบบก้าวไกลก็คือแบบผมนี่แหละครับแต่ว่าเขาอาจจะเป็นตัวบุคคลที่เขาไม่ชอบแต่ถ้า เราคิดดูมีคนบอกว่าถ้าสสเขตไม่ว่าจะพรรคไหนก็ตามก้าวไกลหรืออื่นทำแบบผมเนี่ยเชื่อว่าคนในพื้นที่พอใจคนที่เลือกมาพอใจครับ ก็
อืม
แต่ว่าในงานในสภาเนี่ยไม่ใช่ว่าผม ไม่มีบทบาทแน่นอนแต่ไม่ใช่ว่าผมต้องการให้เป็นอย่างนั้นผมเสนอตัวตลอดครับเวลามีประเด็นใหญ่ๆมีประเด็นที่น่าสนใจมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเราเรามีความสามารถที่จะถ่ายทอดได้แต่ไม่เคยได้รับเลือกให้อภิปรายในเรื่องนั้นๆแล้วมันจะไปมีบทบาทได้ไงผมว่า
อืม
คนนักข่าวหรืออะไรก็ทราบอยู่แล้วมันก็มีคนที่จะเลือกมีโควต้าของพรรคมีอะไรพวกนี้ครับมันก็มีจำนวนแล้วก็มันมี กลุ่มคนที่เขาอยากผลักดันอยู่ครับ แล้วมันจะไปมีบทบาทตรงนั้นได้ไง ครับ
อืมครับขยายความอีกนิดเดียวว่าที่เราทำพื้นที่แล้วเกาะติดพื้นที่เนี่ยคุณเป้ทำอะไรทำแบบสสเขตทั่วไปที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยเหรอคือซ่อมถนนดูแลพี่น้องแจกของอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ผมเนี่ยเหมือนกับว่า
อืม
ทำตาม character หรือทำตามเขาเรียกว่าอะไรนะ คนกรุงเทพอ่ะจริตของคนกรุงเทพจริตของคนบางนาพระโขนงนะครับคือ
อืม อืม อืม
เวลามีเรื่องร้องเรียนอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอันหนึ่งที่เป็นความภูมิใจของผมอีกอันหนึ่งพอดีผมมีแผ่นพับแล้วก็ คัดมา3เรื่องเป็นความภูมิใจผลงานของผมนะครับคืออย่างสมมุติว่ามีวินมีในเขตพระโขนงบางนาเนี่ยมีคอนโดอยู่เยอะเขาก็จะมีปัญหา
อืม
การเดินทางเขาเรียกแอปพลิเคชันเรียกรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันเจ้าหนึ่ง ทั้งที่หน้าคอนโดเขาเนี่ยก็มี วินดั้งเดิมอยู่แต่ว่าไม่สะดวกที่จะใช้วินอาจจะเป็นแบบค่าโดยสารหรือ
อืม
กิริยาหรือเรื่องอื่นๆนะครับ
อืม
เรียกแอปพลิเคชันวินไปแล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันคือวินเจ้าถิ่นดั้งเดิมเขาก็กีดกันไม่ให้แอปพลิเคชันเนี่ยเข้าไปรับที่หน้าคอนโดเพราะว่าเขาอาจจะสูญเสียรายได้ครับแต่ว่า จริงๆเราก็มองว่า ผู้ใช้บริการผู้จ่ายเงินน่ะควรจะมีสิทธิ์เลือก
ครับ
ผมก็เข้าไปเคลียร์เข้าไปคุยไปเจรจาเพราะว่า มันไม่ใช่แจ้งมาแค่ครั้งเดียวครับมันหลายๆครั้งติดต่อกันมันก็เป็นปัญหาที่ควรจะได้รับการแก้ไขก็เลยเข้าไปแล้วก็ เป็นเรื่องเป็นราวจนเจ้าถิ่นผู้มีอิทธิพลเขาก็มาวันนั้นก็มีคนเข้ามาในเพจตอนนั้น Facebook Live ก็มากกว่า การ1 ล้านการเข้าถึงครับแล้วก็มี
อืม
ไทยรัฐออนไลน์ก็มาทำสกู๊ปมันก็ผลักดันไปสู่การแก้ปัญหาครับผมเอา
อืม
มีกลุ่มแกร็บเคลื่อนที่เร็วก็มายื่นหนังสือกับผมผมก็เอาเรื่องนี้เข้าคณะกรรมาธิการมาประชุมกับขนส่งในพื้นที่ตั้งกระทู้ถึงรัฐมนตรี
อืม อืม อืม
จนในที่สุดเนี่ย แอปพลิเคชันเรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างตรงนี้
อืม
กระทรวงคมนาคมก็ออกกฎกระทรวงให้มันใช้งานได้อย่างถูกต้องแล้ว ครับ
ครับ
เมื่อปลายปีที่แล้วประมาณตุลาพฤศจิกาเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาแล้วก็ผลักดันไปสู่การแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้น
ครับ
ครับอันนี้คือตัวอย่างแบบ ลงพื้นที่ของผมนะคือลักษณะเนี้ยหรือว่าแบบ
อืม
มีประปามาซ่อมถนนแล้วแบบไม่กลับให้เป็นเหมือนเดิมเงี้ยอย่าง คน
อืม
นั่งวีลแชร์ปกติทาง slope เขาจะใช้วีลแชร์ขึ้นง่ายแต
อืม่
ผู้รับจ้างของประปาเนี่ยก็ ทำเฉพาะหน้าไปก่อนเนี้ยก็เดือดร้อนก็แจ้งมาผมก็เข้าไปลงพื้นที่แล้วก็รีบประสานให้ประปาเข้ามาแก้ไขเพราะว่า
อืม อืม
ก็ไปถามวินข้างๆเขาบอกเนี่ยมีผู้พิการใช้ตรงนี้ทุกวันจริงๆแล้วเขาก็เดือดร้อนเขาต้องไปช่วยเข็นอย่างเงี้ยก็ต้องไปรีบแก้ไขตรงนี้
อืม โอเค ครับโอเค ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมว่า ผลการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นรอบนี้เนี่ย มันจะเป็นการชี้วัด ระหว่างตัวคุณเป้กับตัวพรรค ก้าวไกล
ก็ได้ครับก็คือตอนนี้ผมไม่ได้อยู่พรรคก้าวไกลแล้วทั้งที่ถ้าผมเป็นผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลเนี่ยเทียบจากสถิติมันมีโอกาสสูงเพราะว่าเราชนะทั้งเขตบางนาเขตพระโขนงสกนะครับหมายถึงสก
อืม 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 อืมๆ
มันก็เอามาประเมินได้แต่ตอนนี้
อืม
มันไม่ใช่แล้วแต่ว่าเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนวิเคราะห์กันว่าอ๋อ
อืม
ก็เพราะมันชนะสกทั้งสองเขตไงเขาเลยส่งคนที่อยากให้ชนะสสมาลงเขตนี้ซะเลย ก็
อ๋อ
อาจจะวิเคราะห์อย่างนี้ได้ครับ
ครับ ครับมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ผมว่าผมทำเต็มที่และก็ เวลาไปลงพื้นที่แต่ละวันแต่ละโซนเนี่ยผมเลือกกระจายไปเพราะมันไม่ครอบคลุมอ่ะ ก็จะมีคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจบอกสู้ๆนะสู้ๆนะทุกวันเลยที่ไปแบบ
อืม ครับ
มันมากกว่าที่คาดหวังเพราะปกติเนี่ยผมก็จะ
อืม
ได้รับกำลังใจผ่านทางออนไลน์ผ่านทาง Facebook แล้วก็อย่างวินมอเตอร์ไซค์อย่างพวก
อืม
Grab Rider เนี่ยเขาจะรู้จักผมเยอะหน่อยเพราะผมทำประเด็นอย่างที่กล่าวมาเมื่อกี้ครับ
ครับ
เวลาเจอเขาก็ทักทายเขาก็
อืม
เชียร์ให้กำลังใจ
โอเค
ซึ่ง
ครับ
ผมก็อยากรู้ครับว่าผลเป็นยังไง ตอนนี้ก็
โอเค
บอกว่ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกไม่ได้แต่ว่าทำเต็มที่ ครับเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้จะถามคือมันไม่ใช่พรรคก้าวไกลที่เป็นคู่แข่งหลักตอนนี้
โอเค
ของบอกชื่อก็ได้ประชาธิปัตย์เขาก็เป็นสส2สมัยก่อนที่ผมจะเบียดชนะได้รอบที่แล้วเขาก็ หมายมั่นว่าเขาก็
อืม
อยากที่จะชนะขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ พรรคเพื่อไทยรอบที่แล้วเนี่ยไทยรักษาชาติก็ถูกยุบ ผมก็อาจก็มีส่วนอันนึงที่แบบ
อืม
คะแนนมันก็อาจจะเทมาตอนอนาคตใหม่รอบที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นการพิสูจน์ หลายๆพรรคเป็นการพิสูจน์กันก็มันไม่ใช่แค่
ครับ
ก้าวไกลกับผมมันมีพรรคอื่นเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็มีพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงหน่อยเขา
โอเค ครับ
ก็ผลักดันเขาก็หมายมั่นเพราะว่าในเขตผมเนี่ยก็
อืม
ลูกรองหัวหน้าพรรคก็เป็นคนลงเอง ครับ
ครับโอเคครับทิ้งท้ายสั้นๆสั้นๆคุณเป้
ครับ
คุณสงสัยทำไมเวลาป้ายหาเสียงต้องอุ้มแมว
ครับ อ๋อครับดีหลายๆคนสงสัยใช่ครับผมชอบเลย
<chuckles> เออ
คือน้องเหมียวเนี่ยน้องเหมียวเนี่ย
เออ
น้องเหมียวตัวนั้นน่ะเก็บมาตั้งแต่ตอนเลือกตั้ง คราวที่แล้วอะครับมันถูกทิ้งไว้ที่สุขุมวิท93อยู่
เออ
กลางๆต้นซอยหน่อยร้านขายมะพร้าวก็บอกว่าเนี่ยเอาไปเลี้ยงไหมมี2ตัว ก็ตอนนั้นก็
เออ
ดูไปดูมาคุยกับหลานที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงอยู่ก็ พยักหน้าอยากเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยง
เออ
ก็ชื่อน้องเหมียวพระโขนงครับตามในรูปเนี่ยชื่อน้องเหมียวพระโขนงอีกตัวหนึ่งชื่อน้องเหมียวบางนาแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาออกจากบ้านไปแล้วไม่ได้กลับมาครับ
เออ อ๋อ โอเคอ๋อเป็นแมวที่เจอตอนเลือกตั้งโอเค
ครับ
อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะแมวนำโชคอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลย
เออ โอเค
ก็ ถือว่าถ้าตั้งให้เป็นผู้ช่วยหาเสียงได้ก็จะตั้งแล้วเพราะว่าเวลาถ่ายรูปร่วมกันแล้วด้วยเนี่ยก็คือยอด
อืม
participate หรือใน Facebook Live ก็มีคนพูดถึงเยอะเหมือนก็มี
โอเค
FC ย่อมๆของน้องเหมียวอยู่ครับ
ครับครับโอเคคุณเป้
ผมอยากพูดตรงนี้ตรงหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ อาโอเคขอนิดเดียวสั้นๆเชิญๆมีคนรอต่อเชิญ
ผมอยากพูดตรงนี้ตรงนึง ครับ คือผมเนี่ย ก็ให้ความร่วมมือกับพรรคตลอดนะครับเวลาปิดสมัยประชุมเนี่ยเขาก็จะไป ถอดบทเรียนกัน มันมีความครับอยากระบายอันนึงคือ
ครับ
ไอ้ครั้งล่าสุดก่อนที่ผมจะไม่ได้ไปเนี่ยเขาก็ไปถอดบทเรียนกันว่าแต่ละคนเนี่ยจะชนะเลือกตั้งยังไงนะที่ดอนหอยหลอดตอนนั้นจำได้ครับสสแต่ละคนจะชนะเลือกตั้งยังไงเนี่ยผมก็ ตอนนั้นก็พอทราบระแคะระคายแหละว่าเอ้ยเราจะได้ส่งลงไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าใครๆก็มาบอกว่าเขาจะไม่ให้ลงนะอะไรเงี้ยผมก็เลยถามไปว่าคนอื่นเนี่ยเขาคุยกันวางแผนว่ากลยุทธ์กันว่าชนะเลือกตั้งยังไงแต่ผมเนี่ย
ครับ
ยังไม่รู้เลยว่าพรรคจะส่งลงหรือเปล่าครับ
อืม
แล้วทีนี้คุณ หมออ๋องปฏิพัฒน์นะครับที่เขาเป็นกรรมการบริหารเขาก็พูดผมก็ได้ยินเพราะบอกเขาไปเถอะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็มันเป็นตั้งแต่ตรงนั้นแล้วก็ในคราวที่ไปรอบนี้เหมือนกันเนี่ยผมอยากที่จะ พูดคุยเปิดอกกับเพื่อนสสครับว่าตลอด2ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มีข่าวเนี่ยผมไม่ได้พูดอะไรเลยผมใช้การกระทำการทำงานเป็นตัวพิสูจน์ว่าเราไม่มีเรื่องอย่างนั้นจริงๆเลยนะคือ
อืม อืม
ก็อยากที่จะแบบตอนเขาอบรมระหว่างวันเนี่ย ผมก็เดินเข้าไปบอกว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยผมขอพูดเปิดอกกับเพื่อนๆสสนะพูด
อืม
บอกกับคุณไหมครับเพราะว่าตอนนั้นคุณทิมเขาป่วยเป็นโควิดเขาไม่ได้ไปมีที่นำหลักก็คุณไหมแล้วก็คุณพิจารแล้วก็คุณชัยธวัฒน์สองคนนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยนี่กับผมอยู่แล้วผมก็เลยเลือกที่จะบอกคุณไหมครับ
อืม อืม อืม
แต่สุดท้ายตอนเย็นตอนเสร็จแล้วเนี่ย ก็คิดว่าเขาก็บอกโอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วสุดท้ายไม่ได้พูดเพราะว่าอบรมวิทยากรมาอบรมเสร็จแล้วก็มีคุณอาทรออกไปพูดคุณอาทรพูดเสร็จก็คุณปิยบุตรออกไปพูดพอเสร็จแล้วผมก็คิดว่าอาจจะเป็นผมอีกแต่ก็ไม่ได้พูดครับ
อืม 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 อืม
<laughs> คือไม่ได้พูด
อันนี้คือจะชี้แจงให้ฟังใช่ไหมโอเค
ใช่ครับแต่ว่าผมเนี่ย
ครับๆอืม
ก็ไหนๆก็มีความพยายามที่จะอยากบอกกับเพื่อนๆเพื่อนๆสสแล้วเนี่ยในช่วงวันนั้นตอน กินข้าวเสร็จเขามีร้องคาราโอเกะผมก็เลยไปร้องเพลงหนึ่งเพลงแล้วก็ได้พูดเปิดอกว่า
อืม
ก็ที่ผ่านมาที่มีข่าวเนี่ยก็เพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆสสก็น่าจะรับรู้แล้วว่าผมก็ยังอยู่แล้วผมก็ไม่เคยทำอะไรที่ทำให้พรรคเสียหายไม่เคยโหวตสวนอะไรเลยนะ ก็อยากบอกไว้แล้วนะเพราะผมไม่ค่อย
โอเค
จะพูดมากผมว่าให้ใช้การกระทำเป็นสิ่งที่ตัดสินดีกว่าเป็นสิ่งที่
อืม
เป็นอย่างเงี้ยครับเป็นอย่างนี้ดีกว่าครับ
ครับได้โอเคขอบคุณมากคุณเป้วันนี้ที่มาคุยกันนะครับในหลายๆประเด็น
ครับ ขอบคุณครับเป็นแฟนรายการนะครับติดตามตลอดเลย
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณมากเดี๋ยวไว้คุยกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ